ที่จะสร้างรัฐธรรมนูญแต่เดิมนั้นพระองค์ท่านต้องการที่จะสร้างรัฐธรรมนูญที่สร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่คณะราษฎรใช้ตัวธรรมนูญฉบับนี้มายึดอำนาจพระมหากษัตริย์นะครับเดี๋ยวจะดูนะครับว่า
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
โดยที่ได้ทรงยอมรับตามคำขอร้องของคณะราษฎร
ครับ
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้นไว้โดยมาตราต่อไปนี้
ครับ
นะครับหมวดหนึ่งข้อความทั่วไปมาตราหนึ่งอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายประโยคนี้คือหัวใจเลย
ครับ หัวใจหลักครับ
นะครับเพราะอะไรก็คืออำนาจเดิมที่บอกว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครอยู่ที่พระมหากษัตริย์
ครับ
คณะราษฎรขอร้องให้เป็นไงครับอำนาจที่แปลนี้เป็นของราษฎรทั้งหลายพระองค์ท่านบอกไม่มีปัญหาเอาให้ราษฎรทั้งหลายไปเลย
ครับ ครับ โอ้โห
นะครับอันนี้คือสิ่งที่พระองค์ท่านต้องการอยู่แล้วนะครับ
นะครับ ใช่ต้องการครับ
แล้วมาดูนะครับพอมาตรา2บอกว่าให้มีบุคคลนะครับ
ครับ
และคณะบุคคลดังจะกล่าวต่อไปนี้เป็นผู้ใช้อำนาจแทนราษฎรตามที่จะได้กล่าวต่อไปในธรรมนูญคือ
ครับผม
1. กษัตริย์
ครับ
2. สภาผู้แทนราษฎร
ครับผม
3. คณะกรรมการราษฎร
ครับ
4. ศาลเห็นไหมจากเดิมมีใครผู้ถืออำนาจคือพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์พระองค์เดียว
พระมหา ครับ พระองค์เดียว
แต่ปรากฏว่าอำนาจนี้ถูกแชร์ไปแล้ว
แชร์ไป
4ส่วนนะครับ
สี่ส่วน
1.
ครับ
กษัตริย์ 2. สภาผู้แทนราษฎร 3. คณะกรรมการราษฎร
ครับ
4. ศาลฟังดูเข้าท่าเนาะกษัตริย์ยังหนึ่งอยู่นะ
ฟังดู ครับครับ
ถูกไหม 2. สภาผู้แทนราษฎร 3.
ครับ
คณะกรรมการราษฎร 4. ศาล
ครับ
จริงๆแล้วเป็นยังไง นี่น่าสนใจ
ผมฟังดูแล้วผม
นะ
สนใจมากเลย
ครับ
คราวนี้
ครับ
ตรงจุดนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอกลับไปอีกรอบหนึ่งกลับไปอีกรอบหนึ่งกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับนะ ครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นตานี้เห็นเรื่อยๆแต่ไม่เข้าใจครับเอานี่ถามแทนเพื่อนเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับได้
บางเพื่อนบางท่านไม่เข้าใจนะครับว่าตานี่คือตาอะไรนะครับ
ครับอันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์การแช่งน้ำนะครับ
อาจารย์ช่วยบอกนิดนึงครับ ครับผมเคยเห็น
ในส่วนนี้นะครับเขาจะมีหอกและดาบ
อ๋อครับครับ
ถ้าเกิดทำการถวายสัตย์ปฏิญาณอะไรต่างๆพวกนี้เขาจะเอาหอกดาบเห็นไหมที่ทำพิธีต่างๆเนี่ยแช่ลงไปแล้วให้ดื่ม
ครับ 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 ครับหนึ่ง
นะครับดื่มแล้วก็กล่าวปฏิญาณกันแบบไหนแบบไหนนะครับอันนี้เป็นตราที่ใช้แต่แรกนะครับแต่ปัจจุบันจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้
ครับ ใช่ครับ อ๋อครับผม อันนี้ก็เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจ เล่มนี้นะครับ
ครับ
พรุ่งนี้ก็ส่งเฟซส่งไลน์มาหาอาจารย์นะครับแล้วก็
ได้นะครับแล้วก็
มารับ
เอาในเฟซไลน์ที่จะส่งไปแล้วก็จะมีข้อความหรือว่าจะโพสต์เข้าไปในนั้นก็เลยแต่ว่าอยากจะได้ธรรมนูญชั่วคราว
ครับ ครับผม ครับครับ ครับ
นะครับเราก็จะจัดส่งให้
ครับ
นะครับทุกคนจะได้เห็นโอ้โหนี่มันต้นรากของรัฐธรรมนูญ
ครับ อันนี้เป็นหมวดที่เท่าไหร่ครับ
ครับอันนี้ไปหมวดที่2นะครับหมวดที่ 2เป็นหมวดฮิตนะครับหมวดกษัตริย์
หมวดที่สอง โอ้โห หมวดกษัตริย์หมวดที่
นะครับหมวดฮิตก็คือว่าอะไรรู้ไหมครับ
หมวดนี้เราจะพูดกันได้ไหมครับวันนี้มันไม่จะไม่โดนพรุ่งนี้เหรอครับ
ไม่มีปัญหาครับนะ
ลองดูสิครับ
หมวดกษัตริย์เนี่ยถามว่าพอมันมีการยึดอำนาจแต่ละครั้งนะครับรัฐธรรมนูญจะถูกฉีกทุกครั้ง
ครับ แต่ขอบอกพี่ๆทหารก่อนนะครับว่าถ้าพูดผิดพูดอะไรพรุ่งนี้ก็มาคอยมาคุยกันดีๆนะ
ครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
เราพูดด้วยหลักวิชาไม่มีผิดนะครับอันนี้ก็คือว่าหมวดพระมหากษัตริย์เนี่ย
ครับครับครับ ครับ
ส่วนใหญ่รัฐธรรมนูญนะครับหลังจากนี้ต่อไปเมื่อมีการยึดอำนาจปุ๊บเขาจะฉีกอะไรก่อนครับเขาจะฉีกรัฐธรรมนูญก่อน
ที่กำลังก่อนครับ
นะครับพอฉีกรัฐธรรมนูญปุ๊บเขาจะขอให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตราต่างๆแต่สงวนไว้ซึ่งหมวดที่2 ก็คือหมวดพระมหากษัตริย์นะครับจะทำให้ดูเหมือนกับว่ายังมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ดังนั้นจึงไม่กล้าแตะต้อง
เริ่ม ครับเป็นเพราะอะไรครับ อืม อันนี้ไม่ใช่อาจารย์ชวนผมเข้าไปหาท่าน
ครับ อ๋อไม่หรอกครับนะครับแต่จริงๆแล้วคืออะไรเขาต้องการให้พระมหากษัตริย์นั้น
นายกแล้วนะเอาต่อครับต่อครับ ครับ
ต้องเป็นผู้ลงนามในรัฐธรรมนูญฉบับต่อไป
อ๋อครับ
นะครับดังนั้นจึงคงอำนาจนี้ไว้แต่อำนาจนี้ใครได้ประโยชน์ครับ
ครับ
คนที่เข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญเป็นคนได้ประโยชน์
อ๋อก็ย้อนไปอีกสามสี่มาตราไอ้มาตราเมื่อกี้ครับ
นะครับ นะครับ จะมาดูนะครับว่า
ครับครับอ่า
มาตราต่อไปนะครับมาตรา3กษัตริย์เป็นประมุขสูงสุดของประเทศพระราชบัญญัติก็ดีคำวินิจฉัยของศาลก็ดีการอื่นๆซึ่งมีกฎหมายมีบทกฎหมายระบุไว้โดยเฉพาะก็ดีจะต้องกระทำในนามของกษัตริย์
ครับผม ครับ
เหมือนกับเข้าท่านะเหมือนกับทุกอย่างจะต้องทำในนามของกษัตริย์ถูกไหมครับเหมือนกับพระมหากษัตริย์มีอำนาจตามหมวด2 ถูกไหมแต่จริงๆแล้วมาดูหมวดต่อไป
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ ครับ
มาตรา4ผู้เป็นกษัตริย์ของประเทศคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว การสืบมรดกให้เป็นไปตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พ.ศ. 2467
67
เข้าท่าไหม
ครับ
ยังเหมือนกับพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจนะแต่เขาต่อท้ายว่ายังไงรู้ไหมครับ
ใช่ ครับ
และด้วยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร
อ้าวถ้างั้น
ครับ
ในหลวงเราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
ก็เท่ากับว่าแต่เดิมในอำนาจอธิปไตยที่อยู่กับพระองค์ท่าน
ครับ
นะท่านสามารถจะแต่งตั้งใครสืบราชสันตติวงศ์ก็ได้
ครับ
ตามกฎมนเทียนบานนะ
ใช่ครับ
จะเอาลูกจะเอาพี่จะเอาน้องจะเอาใครก็ได้แต่พอมาตรงนี้ท่านจะเอาใครก็ตามปรากฏต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรนะถ้าอย่างนั้นทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เอาใคร จาก ผู้แทนราษฎรอ๋อครับผม อ๋อ
นะครับใครใหญ่ขึ้นแล้วตอนนี้
ตอน
สภาผู้แทนราษฎรเริ่มใหญ่กว่ากษัตริย์แล้ว
สภาผู้แทนราษฎร ใช่ครับ
นะครับ
อือฮึครับดูต่อครับ
มาดูนะครับ ในมาตรา 5 ถ้ากษัตริย์มีเหตุจำเป็นชั่วคราวที่จะทำหน้าที่ไม่ได้หรือไม่อยู่ในพระนครให้คณะกรรมการราษฎรเป็นผู้ใช้สิทธิแทน
ครับ
คุณสุวโรจน์ลองคิดดูว่าเป็นถึงพระมหากษัตริย์แต่ออกจากพระนครปุ๊บอำนาจพระมหากษัตริย์ไปอยู่ที่ใครครับ
ครับผม ไปอยู่ผู้ที่ทำ
คณะกรรมการราษฎรเป็นผู้ใช้อำนาจแทน
คณะกรรมการราษฎร โอ้โหครับ
เห็นไหมครับ
งั้นไปอยุธยาไม่ได้เลยครับไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก็ออกจากพระนครแล้วไง
โอ้โห
นะครับ
ใช่เลย
นี่คือปัญหาที่อยากจะให้คนไทยรู้
ครับ
เหมือนกับ จับพระองค์ท่านเป็นตัวประกันอยู่ในพระนครอย่าออกนะถ้าออกไปอำนาจนั้นจะอยู่ที่คณะกรรมการราษฎร
ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
มาดูอีกนะครับมาตรา 6 กษัตริย์จะถูกฟ้องร้องคดีอาชญายังโรงศาลไม่ได้เป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรจะวินิจฉัย
อือหือ
อันเนี้ยคือต้นแบบของอะไรครับมาตรา 112 ที่ฮิตติดชาร์ตกันขณะนี้กฎหมายอาญาว่าด้วยคดีหมิ่นประมาทต่อสถาบัน
อ๋อครับ
นะครับ ราชวงศ์นะครับ
อันนี้จะโยงไปถึงที่ในหลวงองค์ปัจจุบันนี้พูดว่า
ครับ ครับ
พูดเมื่อวันที่4ธันวา2548หรือ46
46 ครับ
46หรือ48 เนี่ยผม
ที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานนะครับ
เคย ครับ
ต่อคณะรัฐมนตรีนะครับและก็ผู้ที่เข้าเฝ้านะครับทุกสาขาอาชีพนะเขาเรียกว่าออกมหาประชาคมในวันที่จะมีการเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่5ธันวาแต่พระองค์ท่านตรัสก่อน
ครับ ครับ ตัดก่อน
นะครับในขณะนั้นนะครับก็มีทุกท่านนะครับประธานองคมนตรีนายกรัฐมนตรีประธานศาลทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดเลย
ผมเห็นเยอะเลยครับ
ครับนะ
แล้ว ท่านก็บอกว่าไอ้ที่พยักหน้ากันนี่มันคืออะไรครับ
ครับก็คือพระองค์ท่านเนี่ยพยายามจะให้เห็นว่ามาตรา 112 เนี่ยมันมีปัญหานะ
ครับ
ครับถ้าเกิดอย่างไรเสียให้ไปแก้ไขซะเพราะถ้าไม่แก้ไขมันก็จะกลายเป็นนะครับพระองค์ท่านจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ถูกต้อง
อ๋อ แล้วที่เขาหัวเราะกันนะครับตอนที่ท่านพูดแล้วก็หัวเราะกันเนี่ยเพราะอะไรครับ
นะครับ ครับ ก็ตรงนี้แหละครับเพราะว่าการที่เขาไม่ได้แสดงถึงอะไรครับการที่จะนะครับน้อมนำเอาพระราชดำรัสนั้นนะครับไปพิจารณาและก็ดำเนินการให้เป็นไปอย่างนะครับพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านกลายเป็นเหมือนกับเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ชวนหัวกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ โอ้โห ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ผมตอนนั้นผมฟังแล้วผมไม่เข้าใจผมก็มากอฟังกอไปกอมา
ครับ ครับ
คราวนี้ผมไม่ได้กระจ่างอีกวันนี้แหละครับ
ครับเพราะถ้าเกิดว่าคณะที่มาเป็นรัฐบาลและบริหารประเทศไม่ดีเสียหาย
ครับ ครับ
คนเข้าใจว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาลของพระเจ้าอยู่หัวถ้ามาบริหารประเทศไม่ดีก็แสดงว่าอ๋อนี่แสดงว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นมันก็เสื่อมพระเกียรติพระองค์ท่าน
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
ถูกไหมพอเสื่อมพระเกียรติปุ๊บแล้วทำให้ประชาชนเกิดความไม่ไว้วางใจหรือเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะรัฐบาลพระเจ้าอยู่หัวทำไมถึงมาออกกฎหมายอย่างนี้ทำนโยบายนี้ให้ประชาชนเดือดร้อน
ครับผม
ฟ้องเลยอย่างนั้นไหมปรากฏเขาบอกว่า ฟ้องไม่ได้ต้องให้สภาผู้แทนราษฎรวินิจฉัย
อือหือ
ดังนั้นแสดงผู้แทนสภาผู้แทนราษฎรใหญ่มากว่าประชาชนจะฟ้องพระเจ้าอยู่หัวได้ไม่ได้ต้องให้สภาผู้แทนเห็นชอบเห็นไหมครับถ้าเกิดในขณะนั้นสภาผู้แทนเนี่ยที่มาจากนะผู้ถืออำนาจในขณะนั้นเกิดมีสิ่งที่ไม่ดีหรือมีความประสงค์ที่ไม่ดีหรือแอบแฝงในเรื่องที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับสถาบันเอาอย่างนั้นฟ้องเลยฟ้องเลยวินิจฉัยว่าฟ้องได้ก็ยุ่งเลยถูกไหม
ครับ ใช่โอ้โหครับ
นี่คือปัญหานะครับ
อือหือ
นี่คือต้นแบบของ
ครับ
กฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับซึ่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันพระองค์ท่านเห็นว่าเป็นปัญหา
ครับ เป็นปัญหาครับ
อยากจะให้แก้ไขซะ
ครับ
นะครับวันนั้นคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะจำได้ไหมปี
ใช่ครับ
2546 วันที่ 4 ธันวาคมนะครับ
อ๋อครับครับ
แล้วคุณทักษิณก็พยักหน้านะครับแต่ก็ไม่ได้ทำนะครับจนกระทั่งมาทุกวันนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้ก็ยังคงอยู่
ครับ ไม่ได้ทำ ก็ ยังคงอยู่
นะครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยัง
จนถึงปัจจุบันแล้วก็โดนคดีมาตรา
ไม่มี
112 กันเป็นแถวหมดเลย
ครับ
ซึ่งอาจจะรวมถึงเราด้วยในอนาคต
ครับ <laughs> เอาละครับ
<laughs> คงไม่มีนะครับเพราะเราเอาในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
โอเค ใช่ครับ
มาตรา 6 กษัตริย์จะถูกฟ้องอันนี้มาตรานี้พูดไปแล้วนะครับมาตรา 7 นะครับการกระทำใดๆของกษัตริย์ต้องมีกรรมการราษฎรผู้หนึ่งผู้ใดลงนามด้วยโดยได้รับความยินยอมของคณะกรรมการราษฎรที่จะ ใช้ได้มิฉะนั้นเป็นโมฆะเห็นไหมครับว่าเห็นไหมครับ
อืม ไอ้ตรง
การกระทำใดๆเขาพูดถึงเนี่ยนะครับ
ครับผม เดี๋ยว
ของกษัตริย์ต้องมีคณะกรรมการราษฎรนะครับคนหนึ่งลงนาม
ครับ
และไม่ใช่ลงนามเฉพาะพระมหากษัตริย์กับกรรมการราษฎรคนใดคนหนึ่งนะแต่ต้องตามความเห็นชอบของคณะกรรมการราษฎรอีกเห็นไหมครับปรากฏกำกับพระราชอำนาจพระองค์ท่านเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียกว่ากระดิกทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ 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 อืม
นะฮะ
ก็แสดงว่าไอ้ รัฐธรรมนูญที่หลายๆฉบับที่ผ่านมาก็ยังคงอยู่อันนี้เหมือนเดิม
ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย
เป็นนี้แบบนี้ตลอดแล้วที่ผ่านมาที่ว่ามีกีฬาสีกันนี่ก็ผมได้ยินไอ้มาตรา7เนี่ยโอ้โหวนไปวนมาวนไปวนมาแล้ว
ครับ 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 ก็มาตรา 7 ในความหมายที่เขาออกมาเรียกร้องกันก็คือพอเกิดวิกฤตก็จะมองว่าโอ้อย่างนั้นต้องกราบบังคมทูลขอให้พระองค์ท่านนะได้ทรงตัดสินว่าอะไรก็ตามที่ไม่มีในรัฐธรรมนูญมาตรา7นี่หมายถึงอะไรก็ตามที่ไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับให้เป็นอำนาจของใครครับเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์ถูกไหมแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ย
ตกลงมันเป็นยังไงครับ ครับครับ ครับ อือหือ อ้าวขอโทษทีอาจารย์ก็เมื่อกี้ก็ไม่มีอำนาจแล้วจะไปตัดสินได้ยังไงครับ
ครับ ครับ ก็มีพระราชดำรัสของพระองค์ท่านอยู่ในปีวันที่
ครับ
25 เมษายน ปี 2549 ที่พระองค์ท่านตรัสต่อนะครับศาสตราจารย์ชาญชัยลิขิตกิจถะ
ครับ ครับครับ
กับทางท่านอัคราธรนะครับว่า
ครับ
ในรัฐธรรมนูญนั้นนะครับไม่ได้ให้พระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจไม่ได้ให้ท่านรับผิดชอบนะครับไม่ให้ประชาชนรับผิดชอบและจะให้ท่านรับผิดชอบยังไง
ใช่ครับ ครับ ก็ใช่นะครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าในส่วนนี้ก็ไปเรียกร้องกันมาตรา 7 ขอพระองค์ท่านก็มีนายกพระราชทาน
โอ้ ก็ไม่ ก็ไม่ได้ครับ
นะครับแต่สิ่งที่คนไทยเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนจากชี้แจงเลย
ครับ
นะก็คือว่ามีการเรียกร้องว่าพอเกิดวิกฤตปุ๊บ
ครับผม
เช่นนายกนะครับมีปัญหาขอให้พระองค์แล้วก็จะมีคนมาเรียกร้องให้ในหลวงนะครับ
ครับ
ทรงใช้มาตรา 7 พระองค์ท่านก็ออกมาชี้แจงว่าอะไรก็ตามที่ไม่มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญพระองค์ท่านไม่เคยทำ
ครับ
ดังนั้นท่านเป็นเอกษัตริย์ที่เคารพกฎหมาย
ครับ
นะครับและทำตามรัฐธรรมนูญทุกประการ
ครับ
คนพยายามยกเอาปี 2516 ที่นะครับมีนายกพระราชทาน
ครับ ครับ
คนเข้าใจว่านายกพระราชทานก็คือศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์มาด้วยเงื่อนไขไหนในขณะนั้นเกิด 14 ตุลาคมปี
ครับ
2516 นะครับที่ประชาชนนักศึกษาลุกขึ้นมานะครับ
โอ้โห ตอนนั้นผมยังเป็นเด็ก
โอ้โห
ไม่ยังไม่รู้เรื่อง
ต้องไปดูนะครับในคลิปเก่าๆนี้เยอะแยะหมด
ต้อง ครับ
นะครับแล้วก็มีนะครับตอนนั้นรองประธานสภานิติบัญญัตินะครับ
ครับ
ได้เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าหลังจากที่
อือหือครับ
จอมพลถนอมกิติขจรลาออกจากนายกรัฐมนตรีเท่ากับประเทศไทยไม่มีนายกรัฐมนตรี
ครับผมครับ
ถูกไหมดังนั้นสภานิติบัญญัติแห่งชาติเขาก็เลยได้ดำเนินการนำความกราบบังคมทูลนำชื่อศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ขอพระราชทานนะครับโปรดเกล้าลงพระบรมพิไทยเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นพระองค์ท่านจึงทำตามรัฐธรรมนูญ
ครับ โอ้ครับ ครับ
มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการพระองค์ท่านจึงจะนะครับลงพระนามไม่ใช่อยู่พระองค์ท่านเห็นคนนั้นเป็นคนอย่างนี้คนนี้แล้วแต่งตั้งเลยไม่ใช่
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้องเข้าใจนะครับมาดูนะครับในมาตราต่อไปนะครับว่า
ครับ ครับ
มาตรา 8 สภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจออกพระราชบัญญัติทั้งหลายพระราชบัญญัตินั้นเมื่อกษัตริย์ได้ประกาศให้ใช้แล้ว ให้เป็นอันใช้บังคับได้ ถ้ากษัตริย์มิได้ประกาศให้ใช้พระราชบัญญัตินั้นภายในกำหนด 7 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับพระราชบัญญัตินั้นจากสภาโดยแสดงเหตุผลที่ไม่ยอมทรงพระนาม ก็จะมีอำนาจ ก็มีอำนาจส่งพระราชบัญญัตินั้นคืนมายังสภาเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าสภานะครับ ลงมติ ในตามมติเดิมกษัตริย์ไม่เห็นพ้องด้วย สภามีอำนาจออกประกาศพระราชบัญญัตินั้นใช้บังคับเป็นกฎหมายได้
โอ้ครับผมเอา
อันนี้
อันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับครับ
มีทุกฉบับนะ เงื่อนไขนี้จะบอกให้ว่ามีในรัฐธรรมนูญทุกฉบับ
ครับ
แล้วอะไรครับนี่คือยกตัวอย่างถ้าเกิดสภาผู้แทนราษฎรเสนอ
ครับ
กฎหมายทูลเกล้าเข้ามาแล้วปรากฏพระมหากษัตริย์ไม่ลงพระปรมาภิไธยครั้งแรก
ครับ ครับ
สภานำกลับไปทบทวนแล้วเสนอมาครั้งที่สองถ้าพระมหากษัตริย์ไม่ลงพระปรมาภิไธยอีกครั้งหนึ่งปรากฏเขา
ครับ ครับ
บังคับใช้เป็นกฎหมายเลย
โอ้โหครับ
นี่เท่ากับว่า มองหรือว่าถ้าจะระบอกภาษาเราคือละเมิดพระราชอำนาจในเมื่อพระองค์ท่านมีพระราชวินิจฉัยแล้วว่ากฎหมายนี้มันอาจจะยังดูแล้วไม่สมบูรณ์มีปัญหาอะไรแต่ถูกจับมัดมือชก
ครับ ครับ
นะครับและปรากฏว่าตัวร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็ยังมีเนื้อหานี้อยู่ในมาตรา
ครับ
146
เอาเพราะว่าพอเห็นแล้วว่ามาตรา 146ที่อาจารย์
นะครับ ครับ ครับ
เคยส่งให้ผมเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาว่ากันใหม่เพราะว่าผมจำไปไม่หมดนะครับถ้าท่านใดนะครับที่อยากจะมาฟังอาจารย์พูดนะครับหรือจะมาร่วมกัน
ครับ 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 ก็มีคำถามเข้ามาได้
นะครับ มีคำถามเข้ามาถามเข้ามาหรือจะมาด้วยกันก็ได้
ครับ ได้ครับด้วยความยินดี
นะครับมาด้วยกันแล้วก็มาถามอาจารย์เราจะได้รู้แจ้งรู้สว่างจริงๆว่า
ครับ ครับ
ในหลวงท่าน เป็นห่วงเป็นใยเราขนาดไหน
ครับ
นะครับพอมาได้ฟังอย่างนี้ผมก็ตาสว่าง
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับมาว่ากันใหม่ครับ